สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟังตัวเลขแนวทาง ผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดมาให้ เพื่อนๆพี่ๆอ่า เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านได้ติดตามกันเนาะในคลิปนี้ก็จะเป็นของปู่ศูนย์เจ็ด แล้วก็ลุงส่งเนาะค่ะ ที่ล็อกกิ๊กยังบ่ทันได้ลง แนวทาง กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะคะที่ปู่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ลุงส่งให้แนวทางมาวางทางช่องอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ที่สุดนะคะ ทุกๆครั้งแล้วก็ทุกๆคลิปก็ต้องกราบขอบพระคุณใน เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ยังรอรอคอยแนวทางแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนแล้วก็ กำลังใจให้ผ่านทางช่องของเรากิ๊กพร้อมเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเลขทุกตัวนะคะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยนะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรากิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดกันก่อนเนาะ สำหรับของปู่ศูนย์เจ็ดเพิ่นก็เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะแต่อาจจะเป็นตัวกลับออกตัวกลับเนาะค่ะสำหรับของปู่ศูนย์เจ็ด เพิ่นก็ให้เด่นที่เจ็ด เด่นเจ็ดรองหกก็เข้าตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะ เข้าตัวเด่นตัวเน้น ถือว่า ปังสุดๆนะคะมีผู้ใดเฮงหมานหรือผู้ใดเบิ่งแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ด รักเดียวใจเดียวขันได้นำเพิ่นก็ดีใจพร้อมเนาะ ดีใจด้วยค่ะสำหรับผู้ใดหมานเฮง มาต่องวดค่ะ ต่องวดกับแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์มื้ออื่นนี้เนาะคะสองทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกัน ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดวิ่งรูดค่ะเด่นที่เจ็ดค่ะเด่นที่เจ็ดรองที่หก แนวทางมาเด่นเจ็ดอีกเหมือนเดิมเนาะสองตัวมีเจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดแปด หกห้าหกหกหกแปด แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะคะ เน้นที่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดนะคะเพราะว่าเด่นที่เจ็ด เด่นเจ็ดตัวเน้นกับเจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปด แคปหน้าจอไปสิไปต่อกับปู่ศูนย์เจ็ดนะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านหมานเฮงเนาะหยิบจับของเซียนใดกะขอให้ปัง แนวทาง ทุกๆตัว ถ้าบ่เข้าบ่ปังเรากิ๊กก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะคะสำหรับตัวเลขแนวทางอ่าบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าแต่งวดนี้ขอให้ปังให้เฮงเนาะค่ะ ขอให้เฮงๆอ่ะ มาต่อของปูเอ่อของลุงส่งเนาะค่ะ มาต่อที่ลุงส่ง ลุงส่งก็เข้าไปที่ตัวเด่นเนาะ สายวิ่งสายรูดตะเลขจับคู่ไปบ่ฮอดบ่ถึงเนาะเสียดายคักเนาะค่ะสำหรับให้เจ็ดห้าออกสี่เจ็ดเนาะค่ะหลุดไปหนึ่งแต้มหลุดไปแต้มเดียว เสียดายเนาะน่าเสียดายตัวเน้นตัวเจาะอีกต่างหากแล้วก็บ่หลายหางพร้อมเนาะค่ะของลุงส่งงวดนี้ เลขวิ่งอ่ะยังถือว่าเดินดีเนาะค่ะเพราะว่าสองตัวมาตัวของลุงส่ง ไปต่อเนาะค่ะ มาต่อของลุงส่งกับลาวพัฒนาอ่างวดนี้ งวดนี้บ่ได้เน้นให้ล็อกกิ๊กมาเนาะค่ะก็คงสิเน้นทุกตัวเนาะเน้นทุกตัวเด่นทุกตัวสำหรับวิ่งรูดเด่นที่แปดกับเจ็ดเด่นที่แปดกับเจ็ดสองตัวมีห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งแปดเน้นทุกหางเนาะให้มาแค่สี่หางเนาะค่ะ แล้วก็เลขสามตัวสองหางเนาะมีห้าเจ็ดแปดห้าหนึ่งแปดอ่าแคปหน้าจอจะไปต่อกับลุงส่ง เพราะว่าสายวิ่งสายรูดของลุงส่งถือว่าเดินดีเลขเด่นเพิ่นเดินดีอยู่เนาะค่ะของลุงส่งสองตัวเพิ่นก็เข้าบ่อยอยู่ ของลุงส่งที่ผ่านมา เดือนนี้ก็ตลอดทั้งเดือนของเพิ่นก็ตัวเด่นเนาะเด่นเด่นเดินดีกัน เอฟ ซี เก่าเพิ่นก็คงจะรู้จะเห็นกันอยู่แล้วเนาะค่ะอ่ะอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วไปต่อกับลุงส่งแล้วก็ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะในคลิปนี้ ในคลิปนี้ปู่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ลุงส่งอ้าวเทียบให้เบิ่งเนาะเผื่อใครชอบ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นนะคะบ่ว่าจะเป็นของลุงส่งปู่ศูนย์เจ็ดอ่าแคปหน้าจอแล้วไปต่อกับทั้งสองเซียนเนาะกับขอบพระคุณแนวทางจากทั้งสองท่านพร้อมเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง กับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งมื้ออื่นเอาไปลุ้นกัน ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆเฮงๆเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ